คนเราในเมื่อเก่งงานแล้วนะฮะก็ต้องมีผลลัพธ์ของเนื้องานที่ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลเหมือนกันนะอันคนทำงานเก่งก็ต้องมีความรอบคอบนะแล้วก็ไม่ประมาทนะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นทั้งฉลาดทั้งเฉลียวนะฮะ คอยฟังคำแนะนำของคนรอบข้างด้วยเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญนะของบางทองนะ บางทองเนี่ยสุดท้ายก็ ต้องไปตามทางเล็กนะฮะตามที่รับปากกับเล่าปี่ไว้นะ ซึ่งบางทองเองก็รู้อยู่แล้วนะผมว่าฮะตามความรู้ตามความสามารถตามประสบการณ์ของตัวเองซึ่งเป็นกุนซือระดับบรมครูเหมือนกันนะฝีมือก็แทบจะไม่ต่างกับขงเบ้งนะว่าเส้นทางที่ตัวเองไปเนี่ยยังไงเสียเนี่ยต้องมีทหารคอยซุ่มโจมตีอยู่แน่นอนแต่ว่าบางทองก็ด้วยความเสี่ยงนะ ด้วยความที่อยากจะสร้างผลงานให้โดดเด่นนะ แล้วก็แถมทั้งไม่ฟังคำทักท้วงของขงเบ้งนี่ก็ปรากฏว่า พอไปถึงหุบเขานะทางตามทางเล็กเนี่ย ก็เป็นที่ผิดสังเกตอยู่แล้วนะเป็นหุบเขาเนินเขานะ บางทองก็บอกให้ทหารว่าไปดูที่ที่นี่เป็นที่ไหนนะแล้วก็ดูแล้วเป็นเนินอะไรนะ ทหารก็ขึ้นไปดูนะ ปรากฏว่าชื่อเนินเนี่ยเป็นชื่อเนินหงร่วงนะ บางทองพอได้ยินดังนั้นก็แทบจะสะดุ้งสุดตัวนะเพราะตัวเองในชื่อหงดรุณนะ พอมาถึงเนินหงร่วงปั๊บก็รู้ทันทีว่าชะตาของตัวเองเนี่ยคงต้องขาดคงต้องเสียชีวิตแน่นอนในคราวนี้นะ พูดว่าสงสัยข้าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่แน่นอนนะก็ไม่ทันขาดคำนะ ทหารที่ซุ่มอยู่ด้าน สองริมฝั่งของเนินเขาก็ยิงธนูยิงกระทันลงมา พุ่งตรงมาที่ร่างของบางทองนะสุดท้ายบางทองก็โดนธนู มีธนูติดตัวไปทั้งร่างนะ ทำให้เสียชีวิตนะ ก่อนเสียชีวิต บางทองก็พูดขึ้นมาด้วยความ ด้วยความเป็นตัวตนของบางทองนะว่าไอ้ความตายเนี่ยข้าไม่กลัวหรอกว่าแต่เสียดายที่ข้าเนี่ยไม่ฟังคำตักเตือนของคงเบ้งนะ แล้วก็ทำให้ผลงาน ทำให้งานของเจ้านายต้องมาสะดุดลงนะเพราะนี้ข้านี่เสียใจจริงๆนะ ก็เป็นเหตุทำให้ บางทองต้องมาจบชีวิตนะด้วยความประมาทด้วยความ เสี่ยงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจริงๆนะบางทองคนนี้เพราะว่าต้องการที่จะสร้างผลงานอย่างอย่างอย่างให้